เอ๊ะ นี่ มิคุ นี่อะไรเหรอคะพี่ ทำไมไม่รีบมาทำกันบ้านเนี่ย เอามาวางไว้อยู่อย่างนี้เนี่ย หารีบทำเร็ว เดี๋ยวหนูค่อยทำค่ะพี่ เอ๊ะ
หนีลก
นี่ นี่น้อง ถ้าไม่มารีบทำเดี๋ยวพี่จะตีก้นให้แดงแจ๋เลยนะ
ออกเนี่ยทำไมเราไม่ออกเนี่ย
ฮะอะไรนะ ตีก้นเหรอ
เอ้ยทำไมเราไม่ออกนี่โอ้ยเราไม่ออกเราไม่ออกเอ้ย
นี่ แล้ว
ทำไมดี
น้องล่ะจ๊ะ มีข้อไหนที่ไม่เข้าใจไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี ไหนก็มีตรงนี้ค่ะ ช่วยสอนหน่อย โอเค ไหนข้อไหนนะ ให้พี่หน่อยสิ ขอโทษนะคะ ขอโทษ นี่น้องช่วยไปเปิดประตูให้หน่อยสิ จะอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่อ่ะ ไม่ว่าง เอ๊ะ ถ้าเธอไม่ไปพี่จะตีก้นน้อง ค่ะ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 ได้ค่ะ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 ไปก่อนนะคะ ตายสิ
บ๊ายบาย
เด็กคนนี้นี่อะไรกันนะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มีอะไรเหรอคะ สวัสดีจ้ะน้อง พี่เป็นบุรุษไปรษณีย์มาส่งพัสดุนะจ๊ะ เอ้ย พัสดุเหรอเนี่ย อะไรเนาะ นี่น้องมีอะไรเหรอ มันคือพัสดุอะค่ะ อ๋อ มันต้องใช้อันนั้นแน่ๆเลยอะ อันนั้นคืออะไรเหรอคะพี่ อันนี้ไง มันคือถ้วยแบบพิเศษว้าว
ว้า ว
สุดยอดเลยพี่ ใช่ สุดยอดมากเลย ใช่ อันเนี้ยนะ มันเป็นของที่มีราคาแพง พี่ก็สั่งมาหลายเดือนแล้วล่ะนะ นะ ใช่ไหม งั้นเราก็จะใช้กัน
สุดยอด
สุดยอด ของนี้มีราคาแพงมากเลยใช่ไหม
ใช่
น่าใช่ป่ะพี่
โอ้สุดยอดเล
โอ้สุดยอดเล
ย
ย เอ๊ะ แล้วมันมีแก้วเดียวแล้วใครจะใช้คะ 1 หาร 1 2 3 3 เอ๊ะ งั้นเป็นของพี่ก็แล้วกันนะ พี่ขอใช้ เพราะ
เอ๊ะ
ในบ้าน เอ๊ะเดี๋ยว ทำไมพี่ใจร้ายจัง ใช่พี่ใจร้ายมากเลย ทำไมเนาะ เพราะมันต้องเป็นของหนูดีกว่า เดี๋ยวเธอ บ้าหรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องเป็นของเธอด้วย ใช่ใช่พี่นี่ไม่ใช่ ไรนะมันต้องเป็นของหนูตั้งหากนะคะ พี่สองคนไม่สมควรจะได้ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของหนูเพราะหนูเล็กที่สุดในบ้าน เดี๋ยว เธอขี้โกงนี่น้องเล็กเอ้ย ใช่ใช่ใช่น้องมันต้องเป็นของพี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว เพราะว่าพี่อยากได้มันนะเข้าใจไหมฮะ
เอ๊ะ
พี่เป็นคนสั่งมันมาเองเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นของที่เดียว
เดี๋ยว
ทำไมพี่ต้องใจร้ายกับพวกเราอย่างนี้ด้วย พี่หนูไม่ยอมเด็ดขาดเลยใช่ใช่ใช่หนูก็ไม่ยอม งั้นเธอเอาแก้วสองคนสองอันนี้ไปใช้ซะ
เดี๋ยวอะไรนะ
เดียวอะไรนะ
ไม่มีทางอ่ะพี่ขี้โกงพี่ขี้โกงพี่ขี้โกงมากเลยอ่ะพี่ขี้
หนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเราขอปัดพวงเราขอปัดพวงโย
โกงอ่ะพี่ขี้โกง
เฮ้ยพวกเจอนี่ดื้อกันจริงๆเลย
โอ้ยเวียนหัวเวียนหัว
ไม่สนแล้วไปดีกว่าเฮ้ยพี่มาดิโอ้ยท่าสะบัดผมไม่ค่ะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
โอ้ ยอย่ามาร้องโอ้ยเด็ดขาดเลยนะเอ๊ะ เดี๋ยว
โอ้ยเจ็บอ่ะโอ้ยจุกด้วย
เธอเป็นไรไหมเป็นไรไหมพี่ขอโทษ เกิดเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า ดีละย่า อ้า สัตว์ย่า เย่ดูได้แล้วโอ้ยโดนจมูก เฮ้ย โอ้ยเจ็บหัวจังขอโทษนะคะเอ๊ะ มีอะไรเนี่ย นินจาพัสดุมาส่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มัน อะไร สวัสดีค่ะฉันคือนิ
โอ้ย
ยังพูดไม่จบเลยเดี๋ยวก่อนค่ะพี่เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ขาพี่ขาเปิดประตูก่อน
น่าเบื่อจริงเลยเฮ้ย โอ้โห
เปิดประตูก่อนค่ะพี่ เอ้ยอะไร มีอะไรกันของเธอเนี่ยฉันไม่ว่างนะตอนนี้เนี่ย เฮ้ยมาอะไรล่ะฮะ อุ้ยหน่อยแย่ป้าเอ้ยป้าเหรอย่าโอ้
โอ
เฮ้ย้
ยเจ็บ
ที่หลังอย่ามาทำหน้าโกรธใส่ฉันอีกนะ ขอโทษค่ะที่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงนะคะคุณพี่ค่ะ แล้วนั่นมันอะไรอ่ะ อ๋อนั่นมันคือแพ็กเกจค่ะนี่ก็คือของขวัญนะคะพอดีว่าฉันลืมเอามาส่งให้คุณล่ะค่ะ ก็ฉันมาส่งให้ผิดนะคะก็เห็นชื่อเป็นของพวกคุณสามคนไงนะคะฉันก็เลยเอามาให้อ่ะค่ะ นี่ค่ะแก้วค่ะแก้วแบบ limited ค่ะครบ3ใบเลย หา คุณพี่ค่ะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ยเร็วๆเข้าสีนี่ไปส่งเร็วเข้า
หรือว่าพี่ไม่ชอบ
สีเลยโอ้ย
แก้วใบนี้เหรอคะ
เร็วๆ
ฮะ เออ โอ๊ยอะไรเหรอคะพี่ คุณพี่ขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะเกิดอะไรขึ้นหนูจะมาส่งผิดหรือเปล่าหรือว่าไง ไม่มีอะไรจ้ะฉันสบายดี แท้ มีแก้วมาอีกอันนึงแล้วก็เลย
ไหนอะแล้วต้องเป็นของหนูสิเอ้ยพี่ก็อย่ามาแย่งสิเอ้ยนี่เอ้ยพี่ระวัง
นี่เจ้านี่ต้องเป็นของฉันนะมันต้องเป็นของฉัน เดี๋ยว
เอ่ม
อะไรนะ
อะไรล่ะ
พวกเธอสองคน คือคุณพี่ขาแล้วมันเสียงอะไรเหรอคะไม่มีอะไรจ้ะแค่แมวตีกันนะจ๊ะ แมวตีกันเหรอคะขอโทษด้วยนะจ๊ะพอดีว่า ขอบคุณมากเลยนะที่มาส่งนะบ๊ายบาย คุณพี่ค่ะเงินคะ คุณพี่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณพี่ลืมจ่ายเงินฉันค่ะคุณพี่เปิดประตูสิ นี่พวกเธอเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเสียงตึงตังกันจังเลย
ขอโทษค่ะพี่
ขอโทษค่ะพี่หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไปดีกว่าเหงา
นี่เธอ
อะไรเหรอพี่ถ้ามาอยู่ด้วยกัน
มาเข้ามาในบ้านกับฉันหน่อยสิจ๊ะ
พี่มาอยู่เองมีความสุขจังเลยเนาะ